สวัสดีครับผมตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ หน้า เมืองหลวงนะครับ เมืองหลวง ของกัมพูชาครับผม นะฮะ นี่ก็เป็นยามนะครับทหารก็ถือปืนนะครับผม ตรงนี้เขากำลังจะบูรณะเขากำลังจะปรับปรุงอยู่นะครับ เป็นวังที่เขากำลังจะปรับปรุงอยู่อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเดินไปรอบๆนะฮะจะให้ดูชมวิว นะฮะให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงนะฮะเป็นกำแพง หนามากเลยทุกคน กำแพงนี้ก็สร้างมาหนามาก หนามากเลยทุกคนเป็นกำแพง เข้าเมืองหลวงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงไหนดีครับทุกคน จะเดินไปฝั่งโน้นดีกว่า อันนี้ เป็นเมืองหลวงนะฮะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยว มีไทยมีหลายชาตินะครับที่เขามาเดินดู อากาศดีครับ อันนี้เขากำลังจะถ่ายทำอะไรก็ไม่รู้นะ ตรงนี้เขากำลังจะ ซ้อมบำรุงอยู่ อากาศดีครับผม เนี่ยครับพระบรมราชวัง ชาวเขมรทุกคน ว่าช่วยกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ คนเยอะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม ก็จบแค่เท่านี้นะฮะ